สวัสดีครับกลับมาพบกับสะสม
สวัสดีครับ
Sneaker Unbox กันอีกแล้วนะครับก็กับกล่องแบบนี้ครับพีเค
ครับผม อืม
แน่นอนนะว่าสำหรับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ปีนี้หรือว่า
ตื่นเต้น
ปีหลังๆมาเนี่ยกับกล่องสีนี้นะครับ แน่นอนว่าเป็น Nike เอส บี แน่นอน
สองปีนี้แหละเราพูดแบบสั้นๆเนาะถ้าเกิดว่าเจอกล่องนี้สนมากมีแต่ของดีๆนะครับ
อืม อืม ของแรง
เนาะ วันนี้เราจะมารีวิว unbox คู่นี้กับคุณผู้ชมทุกคน
ๆอืม
คือเป็น Nike Dunk Low เอเอส
เอส บี
บี ตัวใหม่ล่าสุดที่เป็น
เรียกว่าธีมในธีม What the Dunk
เอ่อ ใช่เนาะเขาก็คือ
อืม
What the P-Rod หรือ What the Paul P-Rod ก็แปลว่าก็เป็นตัว
อืม อ่า
สั้นของ Paul Rodriguez
ถูกต้องครับ
นะครับ Paul Rodriguez เป็นนักสเก็ตบอร์ด
เรียกว่าเป็นทีม Nike เอส บี
ครับผมเนาะ
ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในนักกีฬาสเก็ตบอร์ดนะครับ ที่สังกัดในทีมของ Nike
น่าจะเป็นนักกีฬาสเก็ตบอร์ดที่มี collab เยอะที่สุดกับ Nike
อ่า กับ Nike
นะครับเนาะทั้งหมดน่าจะแบบ
ครับผม
ยี่สิบสอง คู่ประมาณนี้ยี่สิบ
อืม
กว่าคู่อย่างนี้นะครับ
ครับ
มาเร็วของดีนะครับ
<laughs>
ร้อนๆ เรามาพูดถึง
ร้อนมากจริงๆโอเค
อุปกรณ์ก่อนนะครับ เนาะคู่นี้มากับเชือกสำรองสองสีนี้นะครับ เรียกสามสีหรือสองสีดี
อืม เนี่ย สองไม่เพราะว่าจริงๆอ่ะมันอยู่บนรองเท้าเนี่ยสองสี
<laughs> เนี่ย ครับผมเขาก็เอาเป็น mismatch นะครับทีมนี้ที่เป็น
อืม
mismatch สำหรับ พี เค แบบเป็นทีมที่ พี เค ชอบมากนะครับรองเท้าต่างๆของ
อืม
Nike ถึงจะเป็น Jordan Quai ห้าสี่หรือ
อ่า
Top ทรีหรืออะไรที่แบบสี่ทั้งสองฝั่งเป็น
อืม หรือ
mismatch อะ
หรือว่าแบบตัวก่อนหน้านี้ที่ออกมาเป็นอีกศิลปินหนึ่งก็คือ Street Hawk Jason Deng
ครับผม พวกนี้ก็คือของที่เราชอบมากๆแล้ววันนี้คู่นี้เท่าที่อ่านมาเท่าที่รู้เรื่องนะครับ
อืม อืม
มันเป็นเอา design element จาก
ของอ่าของอ่า Signature Shoe ของ Paul Rodriguez เนี่ย
ใช่ครับ เอา design element ของลายคู่เมากๆนะครับ
อืม
มารวมกันทำเป็นคู่เดียวนะครับ
อืม
เมื่อกี้ก่อนเรามาถ่ายรายการนี้เราสองคนจะมานัดกันเนาะเท่าที่
นัดกัน
พี เค อ่านก็คือ สิบหก ใช่ปะแล้วเออแล้วเท่าที่นัดอ่านก็
ใช่
สิบสี่
อืม
เราก็ฝั่งหนึ่งก็อ่านจาก Nike ฝั่งหนึ่งก็อ่านจากเว็บอื่นนะครับแต่จับตัวจริงเรามานัดนะ
อ่า
ก็ดูมันมากกว่า สิบหก อีกนะครับ
ถูกต้องฮะเพราะว่ามันแน่นแน่นมาก
<laughs> เนาะ เนี่ย
เรียกได้ว่าแทบจะไม่ซ้ำกันเลย
ครับคู่นี้เราคิดว่าเขามี detail มากแล้วพยายามมาแนะนำแล้วโชว์ให้ทุกคนคุณผู้ชมว่าไอ้จริงๆคู่นี้มันเป็นยังไงบ้างเนาะตัวจริงจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
อืม ครับผม ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถ้าจะให้พูดถึงชื่อรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยอาอาจจะไม่หมดนะฮะ
อืม ครับ
แต่ว่าสี colorway หรือว่าวัสดุทั้งหมดเนี่ย ทาง Nike เนี่ยได้ดึงมาจาก Signature Shoe เลย
ครับครับ
ของ Paul Rodriguez นะครับก็คือส่วนใหญ่เท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยจะเป็น
ครับ อือฮึ
Nike เอส บี P-Rod สอง
อืม
อืมเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่โดดเด่นมากเลยก็คืออย่างตัวนี้ที่มาจากเป็นรุ่น PlayStation เนาะ
ครับแล้วที่เป็นตัวสูงเนาะเขามี color สีโทนที่แบบใช้ flag ของเม็กซิโกนะครับ
ใช่เพราะว่าตัว Paul Rodriguez เนี่ย ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นลูกครึ่ง น่าจะลูกครึ่งเม็กซิกัน
ครับตอนนี้เราจะมาพูดถึงก่อนว่าก่อนหน้านี้
อืม
Nike เป็นน่าจะเป็นครั้งแรกที่มีคอนเซปต์แบบนี้ก็คือเอา
อืม
design element ของหลายๆคู่
อืม
เอามารวมในคู่เดียวแล้วจะทำเป็นทีมแบบนี้
ถูกต้องครับ
mismatch เนาะ
ถูกต้อง
ถ้าใส่ใจแล้วเอามาชมรองเท้ามาดูทุก panel นิดนึงทุกรายละเอียดก็จะเอ๊ะนี่มันจากคู่นั้นนี่มันจากคู่นั้นอย่างนี้รุ่นอื่นต่างๆนะครับล่าสุดน่าจะสองปีที่แล้ว
อืมรุ่นอ่าถูกต้องครับ อืม
คุณที่รู้จักขายคูนั้นไปน่าจะ เก้าจุดห้า ยู เอส มือหนึ่ง
อืม
กล่องมีตำหนินิดนึงเกือบ
อืม
สี่แสน ก็คือเหตุผลที่ตอนมีข่าวออกมาว่าเอ้ยไนกี้จะตีคู่นี้ออกมาแล้วเป็น Dunk
เป็นเป็น what the อ่า
เอส บี ด้วยแล้วเป็นแบบคอนเซปต์
อืม
What the อย่างนี้เอาแบบหลายๆคู่ร่วมกันอะทำให้วงการหลายๆคนแบบตื่นเต้นมากๆอยากดูน่าสนใจมากๆครับ
ถูกต้อง เรียกว่าเรียกว่าแฟนๆ Nike Dunk หรือแฟนๆอ่า เอส บี ของ Nike เองเนี่ยเรียกได้ว่าตั้งตารอคู่นี้มากๆเลยทีเดียว
ครับ ครับผม ครับผม วันนี้เราจะมาดูรายละเอียดทุกจุดที่เราคิดว่าน่าสนใจน่าพูดถึงนะครับอันดับแรกพี่เคจะบอกไว้ว่าวัสดุที่ใช้สุดยอด
อืม ครับ ครับ ดีมากจริงๆ คือหนังแบบว่าหนา
ครับ
หนังที่ toe box หรือว่าที่ตรงรูร้อยเชือกเองที่เขาให้มา
ใช่ครับ
หรือว่าที่เขาเย็บขึ้นทรงมาเนี่ย เรียกได้ว่าหนามาก
พรีเมียม
อืม
รู้สึกพรีเมียมมากๆกับทุก panel ทุกชิ้นใช้ของที่แบบไม่ซ้ำกัน
ดี อ่า ไม่ซ้ำ
เนาะแล้ว Mexican Blanket ตรงนี้เนาะ
อืม
Elephant Print ตรงนี้
ครับผม
แล้วดูที่นี่ก็มีแบบ feel Snake Skin นิดนึง
เหมือน อ่า ที่เป็นแบบว่าหนังเหมือนคล้ายๆหนังแก้ว แต่ว่าเป็นเหมือนกับลายหนังงูอะ
ใช่ครับเนาะมีพวกที่แบบ hemp style อย่างนี้มีนางแก้วปงซูชใช้แบบ
อืมเป็นเหมือนกับผ้าอืม
colorway ของ พี เอส ห้า อย่างเงี้ยแบบ เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่พี
P พี เอสพี เอส ทูพี เอส ทู
เอส สอง นะครับเออแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยยิ่งดูยิ่งจับยิ่งได้เจออะไรแบบน่าสนใจนะครับ
อ่า อืม
เพราะ detail มันเยอะมากนะครับ
เรียกได้ว่ามีเรื่องราวในทุกจุด
ครับผมมันเป็นจริงๆอ่ะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเนี่ยมันไม่ใช่แนวของเราหรอกซื้อแล้วอ่ะไม่น่าจะใส่แบบจะแต่งยังไงสองฟางแบบต่างกันมากแล้วโทนก็มันไม่ได้อยู่ในโทนเดียวกันอย่างนี้จะจะใส่ยังไงเนี่ยซื้อมาเก็บที่ห้องก็ไม่เป็นไรนะครับ
เลย ครับ
อยู่ๆเอามานั่งแล้วเอามาดูอ่ะสนุกจริงๆเอามาหาข้อมูลว่าเอ๊ะจุดนี้มันจากคู่ไหนจุดนี้มันจากคู่ไหนมันแบบน่าสนใจมากๆนะครับ
ดู อืม เมื่อกี้สังเกตดูที่ insole
insole ก็ไม่เหมือนกัน
ก็เป็นไปได้ว่าจำนวนรุ่นที่เรียกว่าเยอะแยะมหาศาลเนี่ย
ใช่ครับ
รวมไปถึงแม้กระทั่งว่า insole สองข้างเนี่ย
ครับ
ยังไม่เหมือนกันเลยด้วยซ้ำ
นี่แหละเรามาดูกันเนาะฝั่งหนึ่งบอกตรงนึกไม่ออกเป็นคู่ไหนแต่ฝั่งหนึ่งเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ
อีกข้างหนึ่งเป็นแบบนี้เรียกว่าจีจาร์จีจาร์จริง
ข้างหนึ่ง เนาะ แล้วเนี่ยของแบบนี้อ่ะเราชอบมากเพราะรู้สึกว่า
ๆครับ
design process บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ได้มีครีเอทีฟอะไรเลยอ่ะเอาของเก่าแบบตัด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 แล้วเชื่อมกันอย่างนี้เอาใส่เป็นคู่ใหม่อย่างนี้แต่คือเราเองอ่ะเรารู้สึกว่ามันใส่ใจมากอืม
อืม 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 จริงๆ ต้องบอกก่อนเลยว่าทุกๆ รุ่นที่ทาง Nike เลือกมาหรือว่าทาง Paul Rodriguez เคยออกแบบร่วมกับ Nike ไว้เนี่ย
ครับ
มันมีรายละเอียดทุกคู่จริงๆมีรายละเอียดที่ดีทุกคู่จริงๆ
ครับผม
เพราะว่าอย่างตัว toe box ที่เป็นผ้าตรงนี้นะฮะ
ครับผม
ตัวเดิมของมันที่เป็น Paul Rodriguez สองเนี่ย มันมีรายละเอียดตรงที่ว่าตรงหน้าผ้าตรงเนี้ยแต่ละคู่เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วยซ้ำ
ครับผม
จากที่ผมหาข้อมูลกันมานะ แล้วก็รวมไปถึงว่าอย่างบางรุ่นก็เป็นรุ่นที่ทำร่วมกับดีไซเนอร์คนอื่นๆ
ครับผม
อย่างเช่นฮิโรชิฟูจิวาระของทาง Fragment
Release ของ Paul Rodriguez มีแบบหลายคู่มากที่เอา design element ที่ inspire จากชาติของเขา
ถูกต้องครับ
ที่เป็นเม็กซิโกที่เป็นเป็นแบบ
ถูกต้องครับ
influence แบบนี้เนาะเอ่อ
อืม เรียกว่าเป็นแบบลาตินลาตินมีความแบบว่าชุดเอ่อแบบว่าโดดเด่น
ใช่ครับใช่ครับอาจจะเอาจาก ใช่ครับเนาะเนี่ยมันคล้ายๆลายเสือแบบนี้ใช่ไหม
อืม อืม
ก็เป็น influence จาก culture ฝั่งนู้นนะครับ
ถูกต้องครับ
เนาะดูสีโทนทุกอย่างอ่ะจริงๆดูรู้สึกแบบสดชื่น
อืม
ไม่ใช่สีที่แบบจับตามากๆไม่ใช่แบบนีออนหรืออะไรแบบนี้นะครับแต่ดูไปดูมาแบบคู่นี้โอ้สดชื่นตอนแรกที่ออกมาดูในรูปก็แบบไม่รู้ตัวจริงออกมาจะเป็นยังไงเนาะวันนี้
อืม จะเป็นยังไง อ่า แต่พอได้เห็นตัวจริงแล้ว
โอ้ต้องไปหาคู่หนึ่งแล้วนะครับ
<laughs>
เนาะเอาตรงอ่ะงานแบบนี้มันไม่ได้ออกบ่อย
ถูกต้องครับ
น่าสนใจมากๆเนาะทั้งสองฝั่งถึงจะที่นี่ดูแบบพรีเมียม
คือปกติเนี่ยอาจจะเป็นผ้าบุธรรมดา หรือจะเป็นหนังหรือจะเป็นผ้าใบ
ใช่ครับ
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นน่าจะแคนวาสนี่แหละครับ แต่ว่าจะเป็นสีพิเศษนะครับแล้วก็มีการเย็บแบบเป็นเหมือนเขาเรียกว่าลายเหมือน
ครับผม
ข้าวหลามตัดเนาะ
ครับ
เออเหมือนพวกแบบ Luxury Brand หรือว่า High High End Brand ที่ให้ความรู้สึกที่เรียกได้ว่า
อืม เท่าที่รู้เท่าที่รู้วันนี้นะ
หรูหรูมากๆ
ที่เมืองไทยเราเป็นห้องแรกที่มีรีวิวคู่นี้นะครับเนาะครับ
อืม สำหรับวันนี้ครับ Sneaker Unbox ก็จบลงประมาณนี้นะครับกับ Nike What the P-Rod นั่นเอง
ครับผม ครับผมเนาะ
ก็สำหรับใครที่ชอบการรีวิวแบบนี้นะครับ
อืม
หรือว่าอยากจะเห็นรองเท้ารุ่นใหม่ๆมาให้เรารีวิวอีกก็อย่าลืมนะครับ
ใช่ ครับ
กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับก็แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ครับผมแล้วก็กดกระดิ่ง
กด subscribe นะครับอืมเนาะ
notification ให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เวลาเราอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะมีแจ้งเตือนไปให้ทุกๆคน
ครับ ครับ อืม
ได้รับทราบหรือว่าได้มาดูอย่างเร็ว
ถ้าเกิดว่ามีคู่ไหนที่อยากให้เรามารีวิวกันเนาะฝากได้เลยเอามาอยู่ในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวทีมงานเราก็จะช่วยหาโอกาส
ครับผม ครับผม หรือว่าหาของที่ทุกๆคนอยากจะดูกันเนี่ยมาให้เรารีวิวกันให้ได้
ได้ได้ได้
อืม
นะครับ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้ว
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ